เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับหรือเพื่อนๆเป็นแฟนมหาเวทย์ผนึกมารทุกคนที่ผ่านทางกันมานะครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กับ 5 อันดับนักเรียนที่แข็งแกร่งที่สุดในฝั่งของโกโจในตอนนี้เลยนะครับที่จะเอาในสถานการณ์ปัจจุบันนี้เลยนะที่ได้มีการต่อสู้กันของ2ผู้แข็งแกร่งแล้วก็ได้ไลฟ์สดฉายไปที่จอมอนิเตอร์ไม่ว่าจะทางฝั่งเรานักเรียนยันไปถึงพวกคุซาคาเบะโชโกะหรือว่าฮาจิเมะบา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 ก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ชมในการต่อสู้ติดขอบสนามที่ได้ซื้อบัตร VIP ในการเข้าชมคือถ้าเกิดเฮียฮาจิเมะแกไม่พอใจในตัวโกโจเมื่อไหร่เนี่ยถ้าไม่ได้ดั่งใจเฮียเนี่ยเดี๋ยวเฮียรุยเองว่างั้นเถอะแล้วทั้งหมด 5 คนนั้นก็จะมีใครบ้าง แล้วทั้ง 5 คนที่ผมได้เอามานำเสนอในอีกอนาคตอันใกล้คือการรอวางมวยเลยก็ว่าได้ เริ่มที่คนแรกเอาเป็นอันดับที่ 5 ก่อนเลยนะก็คืออินุมากิโทเกะถือว่าเป็นนักเรียนคนหนึ่งในโรงเรียนไสยเวทเขตโตเกียวเลยที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆเลยแล้วอาคมของเขาก็คืออะไรใช่ไหมและทำไมผมถึงบอกว่าเขาน่ะแข็งแกร่งจนได้ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 5 นี้เลยคืออาคมของเขาก็คืออาคมวาจาคำสาปนั่นเองที่เมื่อเขาได้พูดอะไรไปแล้วเนี่ยสิ่งนั้นมันก็จะเกิดขึ้นจริงเป็นคำศักดิ์สิทธิ์เลยอะไรประมาณเนี้ยถ้าผู้ที่ได้โดนวาจาคำสาปเล่นงานไปเนี่ยสมมติว่าอินุมากิเนี่ยเขาได้พูดว่าอย่าขยับเนี่ยคนที่โดนวาจาคำสาปนี้ก็จะไม่สามารถที่จะขยับตัวได้หรือถ้าพูดใส่พวกวิญญาณคำสาปว่าแหลกไปซะอย่างเงี้ยพวกวิญญาณคำสาปเหล่านั้นก็จะแหลกไปในทันทีเลยแต่ว่ามันก็มีจุดบอดอยู่นะถ้าวาจามีความหนักหนาเกินกว่าผู้ใช้จะรับไหวผู้ใช้ก็ต้องรับผลของการใช้งานหนักตามมาอีกด้วยหรือถ้าระดับของศัตรูมันแข็งแกร่งกว่ามากๆถึงจะเป็นวาจาง่ายๆเนี่ยเช่นบอกว่าอย่าขยับเนี่ยผู้ใช้ก็ต้องรับผลกระทบที่หนักหนากว่าปกติเลยจุดแข็งของอาคมนี้เลยคือสามารถสั่งให้หยุดสั่งให้ตายได้และจุดอ่อนของอาคมนี้เลยคือถ้าผู้ต่อสู้มันเจ๋งกว่าเนี่ยผลกระทบที่ได้ใช้มันก็จะย้อนกลับมาเล่นงานคนใช้นั่นเองอย่างเช่นเสียงแหบคอแห้งหรือว่าถ้าหนักขึ้นมาหน่อยก็เลือดออกปากนั่นเองแต่ถ้าเสียงแหบแสบคอเนี่ยยังสามารถแก้ไขด้วยการไปซื้อยาแก้เจ็บคอมาพ่นใส่มันก็พอแก้ขัดได้อยู่แต่ถ้าเลือดออกปากแล้วเนี่ยจะต้องรอฟื้นฟูอย่างเดียวเท่านั้นและมันแข็งแกร่งในการสร้างหาจังหวะในการต่อสู้ยิ่งถ้าเราต่อสู้กัน2รุม1อย่างเงี้ยพลังนี้มันจะมีประโยชน์มากๆอย่างเช่นว่าบอกให้ผู้ต่อสู้เนี่ยอย่าขยับเนี่ยผู้ต่อสู้ก็จะไม่สามารถขยับได้ใช่ไหมแล้วมันก็จะสร้างจังหวะให้อีกคนนึงเนี่ยเข้าไปโจมตีแบบจังๆแต่ใช่ว่ามีอาคมวาจาคำสาปแล้วเขาจะกระจอกในด้านการโจมตีทางกายภาพ เขาก็สามารถต่อสู้ทางกายภาพได้อีกด้วยและก็ยังมีไหวพริบในการต่อสู้อีกต่างหากผมเลยยกให้เขาเนี่ยขึ้นมาถึงอันดับที่5เลยนั่นแหละ แล้วก็อันดับที่4เนี่ยผมยกให้ตัวประกอบอย่างอิตาโดริยูจิเลยตามจริงเนี่ยถ้าไม่ใช่ว่าเมกุมิมันนับไปอยู่ฝั่งศัตรูแล้วในตอนนี้เนี่ยเพราะว่าโดนสุคุนะยึดร่างไปก็เลยจะนับเมกุมิไม่ได้ในปัจจุบันคือถ้ามีเมกุมิเนี่ยผมไล่ไอยูจิลงไปอยู่อันดับที่5แล้วแหละซึ่งยูจิเนี่ยเขาก็เป็นนักเรียนในโรงเรียนไสยเวทที่เพิ่งเข้ามาในโรงเรียนได้เพียงแค่3เดือนเท่านั้นก็ได้พัฒนาการทางด้านความสามารถและก็ทักษะต่างๆยกเว้นหัวสมองและก็ความที่จะยืนหยัดขึ้นมาเป็นพระเอกถือว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆคนหนึ่งเลยจากเด็กธรรมดาเนี่ยที่ไม่สามารถใช้พลังคำสาปได้แต่ในเพียงเวลาสั้นๆเท่านั้นเขาก็กลับสามารถใช้พลังคำสาปได้ และขัดเกลาฝึกฝนจนสามารถใช้ได้โหดกว่าคนปกติเลย ถ้าวัดกันในฐานะพระเอกโชเนนแล้วยูจิเนี่ยถือว่าเป็นพระเอกที่ค่อนข้างกระจอกที่สุดในพระเอกโชเนนเลยก็ว่าได้พอๆกับพี่หัวส้มเลยก็ว่าได้จะเดินตามรอยกันก็ไม่วายแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยพี่หัวส้มเนี่ยเขาก็ได้แวบไปฝึกมาแล้วก็อัพเวลเก่งตัวเท่าบ้านมาเลยพอให้สมกับเป็นพระเอกโชเนนอยู่บ้างแต่น้องยูจิเนี่ยสิเอาสรุปจะมาจัดอันดับความแข็งแกร่งของมันหรือว่าความกระจอกไร้น้ำยาของมันกันแน่อุ้ยแกงน้องแรงไปหน่อยทางด้านเซนส์ในการต่อสู้หรือว่าไหวพริบเนี่ยก็ดีเยี่ยมอีกด้วยสามารถที่จะเรียนรู้ไปได้ในขณะที่ต่อสู้อยู่และยังสามารถแข็งแกร่งขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆแต่เหมือนว่าเวลาในเรื่องจะไม่พอที่จะให้เขาฉายแสงได้บ้างแน่ยังจะแวะมาอีกหรือดูอย่างประสบการณ์ในการใช้โคคุเซนครั้งแรกของเขาก็ได้ย้ำว่าครั้งแรกนะครับที่ในตอนนั้นเนี่ยก็ได้เพิ่งเข้าโรงเรียนไสยเวทมาใหม่ๆเลยซะด้วยซ้ำเพื่อนรักของเขาเนี่ยก็ได้สอนโคคุเซนให้กับเขาจนเขาเนี่ยสามารถใช้โคคุเซนได้แถมสามารถใช้ไม่ได้ติดต่อกันโดยไม่พักถึง9ครั้งในการใช้ครั้งแรกถึงกับเป็นการทำลายสถิติที่นานามิเขาเคยทำต่อเนื่องกันมาในการใช้แค่4ครั้งและในการต่อสู้กับมาฮิโตะแล้วเขาก็ได้พัฒนาการทางด้านตัวละครขึ้นมาอย่างมากไม่ว่าจะเป็นทั้งท่าเคนเทเคนโคคุเซนที่ได้ใช้ในการต่อสู้นั้นถ้าเกิดว่ายูจิไม่มีท่าเคนเทเคนก็ไม่สามารถที่จะล้มมาฮิโตะวิญญาณคำสาประดับพิเศษลงได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องย้ำกันอีกทีว่าในระยะเวลาร่วมที่เขาเพิ่งเคยรู้จักกับพลังคำสาปและก็ได้สามารถใช้มันได้เวลาร่วม3เดือนเท่านั้นถึงขนาดที่สามารถล้มระดับพิเศษลงได้ตัวหนึ่งเลยซึ่งไอระดับพิเศษเนี่ยเพราะว่าพวกระดับพิเศษเนี่ยด้วยความที่ว่ามันพิเศษเขาเลยจัดยกให้มันเป็นระดับพิเศษถึงขนาดที่บางทีเนี่ยพวกระดับหนึ่งเนี่ยยังสู้ด้วยยากเลยนะที่ได้สู้กับระดับพิเศษนั่นก็เห็นได้ว่าเขามีพัฒนาการในการต่อสู้ที่เร็วมากๆและตัวยูจิเขามีพละกำลังทางร่างกายที่เหนือมนุษย์กว่าคนปกติชาวบ้านชาวช่องเขามากๆพลังทางกายภาพของเขาเนี่ยก็แข็งแกร่งสุดๆก็เนื่องมาจากการที่เขาเนี่ยได้เป็นลูกชายของเคนจาคุที่ไม่รู้ว่ามียูจิมาด้วยวิธีอะไรนั่นเองก็น่าจะเป็นผลที่ทำให้เขาเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแกร่งผิดปกติถ้าลองเอาไปเปรียบเทียบกับคนปกติเนี่ยถ้าโดนยูจิต่อยไปหมัดหนึ่งเนี่ยคือร่วงแน่นอนและยังรวมถึงการที่เขาได้นำทักษะเอามาประยุกต์ใช้ในการต่อสู้อีกด้วยเช่นพวกยูโดอะไรพวกเนี่ยเขาก็เอามาประยุกต์ใช้ในการต่อสู้ได้อีกด้วยถ้าจะยกตัวอย่างก็อย่างตอนที่สู้กับมาฮิโตะนั่นแหละที่เขาได้ย่อเข่าลงแล้วก็เตะตัดล่างไปนั่นแหละครับหรือว่าตอนที่สู้กับสุคุนะในห้วงลึกของจิตใจนั่นแหละที่เขาต่อยไปหาสุคุนะแล้วสุคุนะหลบได้แต่จริงๆเขาเล็งเท้าอยู่แล้วนั่นแหละแต่สุคุนะมันก็รู้แก้วนะไม่สามารถทำอะไรได้เลยแถมยูจิเนี่ยเขายังเป็นคนที่โกหกไม่เป็นอีกด้วยอันนั้นไม่เกี่ยวนั่นแหละครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ภาพรวมของยูจิก็ถือว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆคนหนึ่งเลยและได้เรียนรู้ได้เร็วกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอีกด้วยถ้าไม่นับพวกฮิกุรุมะนะถือว่าเขาเนี่ยเรียนรู้ได้เร็วสุดๆเลยล่ะยูจิถึงเขาจะไม่มีพลังอาคมเลยเนี่ยคนอื่นก็เลยอาจจะตัดสินเขาว่ายูจิมันกระจอกหรืออาจจะมีเปิดเผยมาในภายภาคหน้าแค่มันยังหลับอยู่รอการตื่นขึ้นมาแบบว่าผลฮิโตะฮิโตะโมเดลเทพเจ้านิกะอย่างเงี้ยแต่ผมมองว่าถ้ามันไม่มีมาตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยก็อยากจะให้มันไม่มีไปเลยยันจบนั่นก็เพราะอย่างนั้นแหละครับผมเลยเลือกให้เขาขึ้นมาถึงเป็นอันดับที่4เลย และอันดับที่3เนี่ยผมยกให้มากิเลยนะครับ เธอเนี่ยเป็นนักเรียนในโรงเรียนไสยเวทปีที่ 2 และยังเป็นผู้หญิงคนเดียวในเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารที่หล่อเท่มากๆคนหนึ่งเลยในเรื่อง คือเธอเนี่ยไม่สามารถใช้พลังคำสาปได้มาตั้งแต่เกิดเลย แต่ในปัจจุบันหลังจากที่เธอได้ผ่านเหตุการณ์ล้างบางโคตรเหง้าตระกูลมาเนี่ยก็ได้ปลดล็อก skill ทรพีมาทำให้ตัวเธอนั้นได้หลุดพ้นแล้วก็พลังคำสาปของเธอก็ได้กลายเป็นศูนย์พละกำลังทางร่างกายของเธอเนี่ยก็แข็งแกร่งและก็กำยำมากยิ่งขึ้น เปรียบเทียบเหมือนกับร่างกายของโทจิเลยก็ว่าได้ พลังกายของเธอเนี่ยคือมันล้นๆเลยนะตอนนี้ และในการต่อสู้ของเธอเนี่ยก็จะใช้อาวุธไสยเวทในการเข้าสู้ และถ้าดูจากความแข็งแกร่งของเธอนะให้ดูอย่างโทจิก็ได้ ในภาคย้อนอดีตโกโจที่ตัวโทจิเนี่ยเขาไม่มีพลังคำสาปเลยแม้แต่นิดเดียว เขาก็สามารถฆ่าไอโจแล้วก็น็อกไอโทลงได้ จนไอโทเนี่ยสิ้นสภาพนักศึกษาชายไปเลยนั่นแหละ แต่อย่างว่าครับตอนนั้นไอโจมันยังไม่ได้บรรลุอ่ะเนาะไอโจเนี่ยมันยังใช้ได้แค่มุกเกนกับอาโออยู่เลย แต่พอมันได้ใช้ไสยเวทย้อนกลับได้แล้วเนี่ยก็สามารถฆ่าโทจิลงได้ และความแข็งแกร่งของมากิทางศักยภาพในการต่อสู้เนี่ยดูอย่างตอนที่เธอได้ต่อสู้กับสุคุนะก็ได้ ในตอนที่สุคุนะเนี่ยโดนเมกุมิเนี่ยกดพลังเอาไว้ทำให้ไม่สามารถใช้พลังได้อย่างเต็มที่ ถึงแม้ตัวสุคุนะเนี่ยมันกะเฉือนทีเดียวให้ออกเป็น3ท่อนเลย แต่ว่าความแรงที่ได้ออกมานั้นมันก็กลับตรงกันข้าม แต่ว่ามันก็ยังถือว่ามีความแรงอยู่ อย่างตอนที่ได้เฉือนยูจิไปนั่นแหละก็ได้สร้างบาดแผลความเสียหายให้กับยูจิอยู่บ้าง แต่ในตอนที่โดนกดพลังนั้นมากิเธอก็ได้เข้ามาสอดในการต่อสู้ และได้เข้าสู้กับสุคุนะ และเธอเนี่ยก็ได้สู้กับสุคุนะได้อย่างสูสีมากๆเลย และความเร็วของเธอในการโจมตีและก็ในการเคลื่อนที่เนี่ยก็ค่อนข้างเร็วมากๆอีกด้วยถึงขนาดที่สุคุนะเนี่ยเอ่ยปากชมเธอเลยว่าเธอนี่มันน่าสนใจจริงๆ แต่เขาได้บอกกับยูจิตลอดเลยว่าไอยูจิเนี่ยมันไอเด็กโง่แล้วก็น่าเบื่อ พูดถึงว่าถ้ามันไม่ได้โดนกดพลังเอาไว้เนี่ยมีหวังทั้งสองคนเนี่ยคงเละไปแน่ๆ และในตอนนั้นสุคุนะก็มีพลังนิ้วถึง 15 นิ้วกันเลยทีเดียว และด้วยความแข็งแกร่งถึงขนาดนี้เนี่ยแหละ ถึงขนาดที่เคนจาคุเนี่ยได้เอ่ยปากชมเลยว่านอกจากโกโจซาโตรุแล้ว สิ่งที่ข้อควรระวังนอกจากโกโจเนี่ยจะมีอยู่ 3 คนด้วยกันเลยคือ 1 มากิ และก็ 2 ฮาคาริคินจิ 3 อาคุสึยูตะที่อันตรายมากๆ เพราะถึงขนาดที่ไอ้แก่เคนจาคุเนี่ยได้ออกใบรับรองมาให้ผมแล้วเนี่ยผมก็เลยได้บอกว่าเธอเนี่ยแหละคือของจริงเลยได้ขึ้นมาอยู่ถึงอันดับที่ 3 กันเลย และอันดับที่2เนี่ยก็คือฮาคาริคินจินั่นเองที่เขานั้นเป็นนักเรียนในโรงเรียนไสยเวทที่ได้โดนเด้งออกจากโรงเรียนไสยเวทเพราะว่าเขาทำผิดกฎในโรงเรียนนั่นแหละและเขาก็ได้เป็นนักเรียนปี 3 ของโรงเรียนไสยเวทเรียกได้ว่าเขาเป็นรุ่นแรกเลยก็ว่าได้ และโกโจเซนเซเนี่ยก็เคยรับประกันว่านักเรียนในโรงเรียนไสยเวทที่แข็งแกร่งของเขาก็จะมี1ถ้าเป็นปี 3 ก็ฮาคาริที่แข็งแกร่งมากๆ ปี 2 ก็อาโคสึยูตะ และยูตะเนี่ยก็ได้ออกมายืนยันเพิ่มขึ้นอีกเสียงหนึ่งเลยว่าฮาคาริเนี่ยบางทีก็แข็งแกร่งกว่าตัวยูตะ บางทีก็ไม่ที่ฮาคาริยังไม่ได้เปิดตัวออกมาเลย ในตอนนั้นเราก็ไม่สามารถคาดเดาได้ถึงพลังของเขาเลยว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน จนกระทั่งที่เขาได้เปิดตัวออกมาแบบเจ๋งมากๆ ผมนี่ว้าวสุดๆเลย อีกทั้งพลังคำสาปของฮาคารินั้นน่ะที่ได้เขาได้อัดพลังคำสาปลงไปในหมัดในการต่อยแล้ว ถ้าใครที่ได้โดนอัดไปแล้ว ก็จะรุนแรงกว่าคนปกติที่ได้อัดพลังคำสาปลงไป มากๆ อีกทั้งพลังคำสาปของฮาคาริเนี่ยมีเนื้อสัมผัสที่หยาบมากๆ อีกทั้งยังแรงอีกต่างหาก จากเสียงของคนที่โดนอัดอย่างไอ้ชาวเบอร์นาร์ดก็ได้ร้องจากแล้วก็ยืนยันมาให้เรานั่นแหละ ทางด้านไหวพริบในการต่อสู้เนี่ยค่อนข้างเฉียบคมมากๆ อีกทั้งพลังที่ค่อนข้างโกงแล้วก็ OP มากๆ อย่างการกางอาณาเขตก็คือพนันลั่นลาง เป็นอาณาเขตแบบปิดแล้วก็เป็นอาณาเขตที่มีเงื่อนไข จะไม่ใช่การโจมตีที่โดนแน่นอน และจะเป็นอาณาเขตเกี่ยวกับการเล่นเกมธีมปาจิงโกะก็เป็นตู้สล็อตนั่นแหละเรียกได้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ผีพนันธรรมดา แต่ยันอาณาเขตของมันเนี่ยก็เป็นการพนันเรียกได้ว่าการพนันของเขาเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดเข้าถึงจิตวิญญาณโดยแท้จริงเลย โดยอาณาเขตของเขาเนี่ยไอพนันลั่นลางอ่ะจะเป็นการเล่นเกมในอาณาเขตวนไปเรื่อยๆจนกว่าเวลาในอาณาเขตที่กางไปจะหมดลง และถ้าในขณะที่พี่ฮาคาริเกิดพี่เลนได้แจ็คพอตขึ้นในการกางอาณาเขต โดยการที่จะได้แจ็คพอตมาจำเป็นที่จะต้องมีการ์ด3ใบตกลงมาเป็นเลขเดียวกันก็คือ number ตองนั่นแหละหรือว่า 888999 อะไรก็ว่าไป คือมันจะมีการ์ด3ใบใช่ป่ะ ถ้ามันตกลงมาไม่เป็นเลขตองกันหมดเนี่ยเขาก็จะไม่ได้เข้าแจ็คพอตนั่นเองแต่ถ้าสมมติในเวลาที่เขาได้แจ็คพอตนั้นฮาคาริเนี่ยจะอยู่ในโหมดฆ่าไม่ตาย คือเมื่อโดนการโจมตีที่ถึงตายแค่ไหนหรือได้รับบาดเจ็บขนาดไหนก็ช่าง ถ้ายังอยู่ในโหมดแจ็คพอตอยู่ ก็จะได้รับการรักษาจากไสยเวทย้อนกลับขึ้นมาในทันที แล้วไอ้ไสยเวทย้อนกลับที่ได้รักษาอัตโนมัติเนี่ยมันก็จะเป็นไสยเวทย้อนกลับขั้นสูงอีกด้วย ซึ่งมันโกงมากๆ แต่พูดถึงว่ามันก็คงจะไม่โกงสักเท่าไหร่อะเนาะถ้าตัวเขาเนี่ยดวงไม่ดี พูดถึงว่าอาณาเขตนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ดวงในการเล่นมากๆ และก็จะต้องวัดดวงอีกด้วยว่าคุณจะได้แจ็คพอตหรือเปล่า ถ้าคุณดวงไม่ดีเนี่ยก็คือจบเห่เลย แต่ว่าฮาคารินี่สิดวงดีสุดๆ มันเลยค่อนข้างที่จะโกงนะสำหรับตัวเขา ผู้ที่ได้ต่อสู้ด้วยถือว่าเป็นอาณาเขตที่ค่อนข้างน่ารำคาญมากๆเลยฮาจิเมะเนี่ยมันพยายามสรรหาทุกวิถีทางแล้วในการฆ่าฮาคาริ แต่ตอนที่อยู่ในแจ็คพอตเนี่ยก็ฆ่าไม่ตายสักที จนบางทีเนี่ยเขาอาจจะท้อเลยก็เป็นไปได้และฮาคาริเนี่ยเขายังเป็นคนที่แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้เจ๋งมากๆ เมื่อตอนที่เขาเนี่ยได้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก อย่างตอนที่โดนแก๊สพิษคลอรีนของฮาจิเมะจนได้ตกลงไปในทะเลนั่นแหละ ที่ตัวฮาจิเมะที่มันได้อยู่ใต้ทะเลก็รอบึ้มฮาคาริอยู่เลยนั่นแหละ ที่เขาเนี่ยได้ยอมสละแขนไปข้างหนึ่งเลยทำให้เขาได้รอดมาได้ จากการโดนบึ้มใต้น้ำครั้งนั้น ถือว่าเขาเนี่ยแข็งแกร่งสมกับที่โกโจเขารับประกันจริงๆ และนักเรียนในโรงเรียนไสยเวทที่แข็งแกร่งที่ผมเนี่ยยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยคืออาคุสึยูตะที่จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเขาคนนี้เลย ที่ตัวเขาเนี่ยเป็นนักเรียนในโรงเรียนไสยเวทปี 2 ที่จากเด็กธรรมดามีรักวัยใสชีวิตโตไปก็แลดูมีความสุขดี แต่เขานั้นก็ได้ไปเห็นคนรักตายต่อหน้าต่อตาด้วยความที่อยากจะช่วยหรือไม่อยากเสียเธอไปอย่างใดก็ตามแต่เนี่ยก็ภาวนาว่าอย่าตายนะอย่าตายนะตายไม่ได้เด็ดขาด จากการที่มันได้ทำอย่างนั้นเนี่ย จากที่เขาจะได้ไปส สบายๆเนี่ยกลายเป็นไอ้กวกเนี่ยไปสาปเขาจนกลายเป็นวิญญาณคำสาปที่แข็งแกร่งที่สุดหรือว่าเป็นราชินีคำสาปเลยก็ว่าได้ซึ่งตามหลักแล้วถ้าคนธรรมดาได้สาปไปเนี่ยถึงจะได้กลายเป็นวิญญาณคำสาปก็จริงอยู่แต่ว่าพลังของวิญญาณคำสาปก็น่าจะไม่เยอะขนาดนี้แน่ๆแต่เนื่องจากการที่เขาเนี่ยมีสายเลือดของตระกูลโกโจก็คือเป็นญาติซุปเปอร์ห่างเลยนั่นแหละขนาดห่างห่างแล้วเนี่ยวิญญาณคำสาปริกะเนี่ยก็ยังแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเป็นระดับพิเศษเลยนั่นแหละจนแล้วจนรอดมาวันหนึ่งที่เขาได้เข้าโรงเรียนไสยเวทได้เริ่มฝึกฝนแล้วก็พัฒนาการตัวเองและได้ผ่านศึกคฤโหดต่างๆมามากมายทั้งสู้กับเกโทซุกุรุที่ยูตะเนี่ยได้ฟิลขาดเลยที่เกโทเนี่ยได้มาทำร้ายเพื่อนของเขาแกทำร้ายเพื่อนฉันแกไม่รอดแน่เกโทจนสามารถอัดเกโทแล้วก็สามารถชนะมาได้ในที่สุดแล้วอาคมของอาคุสึยูตะเนี่ยเจ้าของฉายาไสยเวทไร้ก้นบึ้งเป็นอาคมในการเลียนแบบอาคมหรือว่าความสามารถของผู้อื่นและจะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อยูตะเนี่ยได้สวมแหวนริกะเนี่ยก็จะกลายเป็น Awaken มาร่าง2และในระยะเวลาที่สวมแหวนในการใช้งานเนี่ยจะมีเวลาในการใช้เพียงแค่5นาทีเท่านั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ทราบเงื่อนไขในการใช้งานว่าต้องแลกกับอะไรด้วยหรือเปล่าแล้วใน5นาทีที่ยูตะได้สวมแหวนนี้ยูตะจะสามารถใช้อาคมของใครก็ได้ที่ได้ไปเลียนแบบมาหรือว่าเคยเลียนแบบมาแล้วแต่ก็โดน nerf มาจากภาค Zero อยู่นะเพราะว่าในภาค Zero เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นเลยไม่จำเป็นที่จะต้องมาสวมแหวนรอ awake ก็สามารถใช้อาคมที่เลียนแบบมาได้เลยที่ในตอนที่เขาได้ใช้วาจาคำสาปในการปัดเป่าคำสาปของเกโทนั่นแหละให้สลายแหลกไปแต่เดี๋ยวมันจะโกงเกินไปอ่ะเนาะคือในระยะเวลา 5 นาทีนี้ถ้ายูตะไปเลียนแบบอาคมโหดๆมาหรือว่าอาคมที่มันเจ๋งๆมีประโยชน์เนี่ยตัวเขาเนี่ยก็จะเรียกได้ว่าโหดมากๆถึงจะเป็นแค่ 5 นาทีเนี่ยก็เพียงพอแล้วที่จะสามารถล้มผู้ต่อสู้ได้และอาคมที่เขาได้เคยไปเลียนแบบมาก็จะมีการควบคุมท้องฟ้าของอุโรทาราโกะที่ได้ใช้กับริวให้ได้ชิมท่าไม้ตายของตัวเองซะบ้างปล่อยใส่คนอื่นดีนักปะโถหรืออย่างใช้วาจาคำสาปก็ได้ไม่ว่าจะใช้ในภาค Zero หรือว่าใช้ในการหยุดอุโรทารากุหรือการเลียนแบบอาคมที่ใช้เส้นผมอัญเชิญชิกิงามิออกมาซึ่งมันเจ๋งมากๆเลยแหละและในขณะที่ต่อสู้อยู่ยูตะเขาจะชอบวิเคราะห์ในการต่อสู้อยู่ตลอดอย่างตอนที่ต่อสู้กับริวนั่นแหละที่ตัวเขาได้พลิกแพลงสถานการณ์จนสามารถเอาชนะมาได้หรือไม่ว่าจะความเร็วในการเคลื่อนที่ที่เร็วมากๆถึงเขาจะมีร่างกายที่ร่อแร่แต่เขาก็ใช้พลังคำสาปเนี่ยมาเสริมร่างกายของเขาจนสามารถกลบจุดบอดที่ร่างกายตรงนั้นไปได้หรือว่าการโจมตีของเขาผู้ต่อสู้จะไม่สามารถคาดเดาการโจมตีจากยูตะได้เลยจะต้องใช้สัญชาตญาณเท่านั้นในการรับมือเพราะโดยปกติแล้วคนเราเวลาจะโจมตีไปใช่ปะก็มักจะอัดพลังคำสาปลงไปในหมัดหรือว่าเท้าในการโจมตีถ้าเป็นงั้นแล้วเราจะเห็นออร่าของทิศทางในการโจมตีได้ว่าเขาเนี่ยจะโจมตีมาจากทางไหนจะซ้ายหรือขวาอะไรก็ว่าไป แต่ยูตะเนี่ยไม่ใช่ เพราะเนื่องจากพลังคำสาปมันมหาศาลแล้วก็ไร้ก้นบึ้งเนี่ยจะเหมือนว่าออร่าของพลังคำสาปมันได้เอ่อล้นออกมาครอบทั้งตัว จนไม่สามารถอ่านทิศทางของการโจมตีได้เลยนั่นแหละ เรียกได้ว่าถึงจะมีสภาพร่างกายที่ล่อแร่มากๆ แต่ก็ใช้พลังคำสาปมาทดแทนในส่วนนั้นที่เป็นจุดบอดของเขาได้เจ๋งมากๆเลย ทั้งพลังทั้งทักษะไหวพริบหรือว่าการพลิกแพลงสถานการณ์ ผมยกอันดับที่1ให้เลย หนูเอาไปเลยยูตะคุง มันเก่งจริง ๆ และทำไมแพนด้าเนี่ยถึงไม่ติดอยู่ top 5 ใช่ไหมมันก็เนื่องมาจากปัจจุบันเนี่ยเขาได้เป็นลูกหมีน้อยลอยรักไปแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าตัดส่วนที่น้องน่ารักออกไปเนี่ยถ้าวัดแค่ในส่วนพลังเนี่ยผมก็ลังเลทะเลใจอยู่นะว่าจะให้อินุมากิหรือว่าแพนด้าดีที่จะครองอันดับที่5เลือกยากมากๆเลย ก็ได้คิดมาอยู่พักหนึ่งแหละครับ แต่ถ้ามาเทียบองค์ประกอบหลายๆ อย่างอะไรกันแล้วเนี่ย ความสามารถของอินุมากิเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูดีกว่าอยู่นิดนึงเลยนะ ผมเลยให้อินุมากินี่แหละขึ้นมาเป็นอันดับที่ 5 แทน แต่ถึงยังไงแล้วก็ไม่มีโนบาระอย่างแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าเธอตายแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการยืนยันว่าเธอตายแบบว่าชัวร์ๆอะไรอย่างนี้นะ แต่จากบทความให้การสัมภาษณ์ของอาจารย์เกียเกะที่ได้บอกว่า โอ้ยเกลียดวาดตัวละครผู้หญิงว่ะฆ่าไอ้แม่งแต่ตายแล้วก็จบๆไปเด้ จบไปเลย เลยไม่มีทางที่จะกลับมาอย่างแน่นอนแน่นอน ผมเลยตัดทิ้งไปเลยในส่วนนี้ก็คือจะไม่เอามาติดอันดับแน่นอน ถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่เนี่ยผมจะเอามาจัดอยู่นะ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ 5 อันดับนักเรียนที่แข็งแกร่งที่สุดในฝั่งของโกโจในตอนนี้เลยนะครับ ก็เพื่อนๆคิดไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เอาล่ะก็รบกวนเวลาของเพื่อนๆมามากพอแล้วนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สละเวลาอันมีค่ามานั่งรับชมจนถึงจุดๆนี้กันนะครับ เวลาของเพื่อนๆเนี่ยมันมีค่าสำหรับผมมากเลยนะ แต่ก็ยังสละเวลามีค่ามานั่งรับชมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ การที่เพื่อนๆได้คอมเมนต์พูดคุยกันเนี่ยนอกจากจะเป็นกำลังใจให้แก่ผมแล้ว แถมการที่เพื่อนๆได้กดไลค์หรือว่ากดแชร์ออกไปเนี่ยมันก็ยังมีส่วนช่วยให้ผู้คนอื่นเนี่ยสามารถมองเห็นคลิปเราได้มากขึ้นนะครับ หรือจะเป็นการกด sub เนี่ยก็จะขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นการช่วย support ช่องเราโดยที่ไม่ได้เสียตังค์สักบาทเดียวเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าในเร็ววันครับสำหรับวันนี้ฝันดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ